นี่เด็กๆทุกคน โยวา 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 โยตุน วันนี้แม่จะพาแม่โยวาจะพาทุกคนไปเที่ยวสไลเดอร์กัน แป๊ะแป๊ะแป๊ะ มา ยืบขึ้นดีกว่า มาเล่นดีกว่า นี่โยวาหนูเล่นก่อนเลยลูก หนูเป็นน้อง
ได้ค่ะแม่เดี๋ยวหนูจะเล่นอะไร อะไร อะไร อะไรค่ะ เย้ ว้าวว้าว เออสนุกนะ อยากเล่นแอบอยากเล่นแอบอะคนเล่นหนูอยากเล่นอย่างนั้นอยากเล่นอีกแหละ
ลูกให้คนอื่นเขาเล่นบ้างโยวะไป
ค่ะแม่ โอเค ย้ายไปดีกว่า เจ็บไหนเลยอ่ะ
ทุกคนติดตามชมตอนต่อไปนะจ๊ะ จบแบบนี้